อ๋อลืมนะครับที่มาของคลิปวันนี้ก็คือว่า วันนั้นเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับที่ถ่ายรูปคู่กับ Polar Bottle นะครับก็มีคนสนใจมาเยอะเลยนะครับถามว่าเอ๊ะ ถือไปวิ่งไป ถือยังไง ไม่เมื่อยเหรอ หนักเท่าไหร่นะครับจุเท่าไหร่นะครับมันดีใช่ไหมนะครับวิธีถือยังไงวันนี้มีคำตอบครับ เราลองมาดูวิธีการจับของ Polar Bottle นะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าค่อนข้างง่ายมากกระชับมือในเวลาวิ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีร่องนะครับไม่ว่าจะด้านซ้ายหรือด้านขวาด้านหน้าและด้านหลังนะครับทำให้เราสามารถจับและกระชับมือเปลี่ยนมือไปก็ไม่ต้องมีการขยับอะไรมากมาย นะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากวิ่งมาประมาณสัก4 กิโล นะครับเราก็จะมาเจอกาดเช้ามุงเวียงสานะครับเป็นกาดเช้าที่ ติด1 ใน 10ของกาดเช้าที่น่าเที่ยวสุดในประเทศไทยนะครับ ขายของกันตั้งแต่ตี 2ตี 3แน่นอนสุด จิบน้ำมาตลอดทางครับ สายเซลฟี่อย่างพวกเรานะครับเวลาเหนื่อยๆวิ่งมาปั๊บเนี่ยมือหนึ่งถือกล้องใช่ไหมครับ อีกมือหนึ่งก็หยิบกระติกน้ำมาเปิดสลักนะครับ แล้วก็ชูขึ้นนะครับปากดูดนะครับมือบีบ แค่นี้แหละครับรับรองชื่นใจเกือบลืมเคล็ดลับอีกอย่างครับถ้าแบบ มือที่เปิดสลักไม่มีนะครับง่ายกว่านั้นก็คือใช้ปากนี่แหละครับดึง นะครับ มือบีบปากดูด อร่อย วิ่งไปทางไหนดีฮะ ปางช้าง นะฮะไหลน่านพระธาตุเจดีย์บิดนะฮะพระธาตุจอมแจ้งนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าดูที่อุทยานแห่งชาติแม่จริมนะครับเขตพื้นที่ที่เราสามารถทำกิจกรรมได้เยอะแยะเนี่ยจะเห็นว่าอีกแค่32 กิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าพวกเราแพลนจะวิ่งยาวๆเราวิ่งไปถึงเลยนะฮะ แล้วก็เอารถไปรับท่านเอง ประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะครับของไอ้ร่องหยักๆเนี่ยคือถ้าเราเหนื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาคาดเอวนะฮะมันจะร่องพอดีเราเข็มขัดคาดเอวพอดีเลย แล้วก็ หูอันนี้ครับ ถ้าเรามีเป้น้ำมาด้วยที่เราไม่ได้ใส่น้ำนะเพราะมันจะคึกคักคึกคักเราก็อันเนี้ย ใส่ในเป้น้ำแล้วเวลาดึงก็ หยิบหูนี่ออกมาเลยครับ ผมว่าดีมากๆเรามาถึงพระธาตุจอมแจ้งแล้วครับ ขึ้นมาถึงนี่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้พระก่อนครับ เรียบร้อย อันนี้นะครับจะเป็นท่าถือวิ่งนะครับ ถ้าเปลี่ยนมือก็อึ๊บด้วยกันจบ ลงแล้วนะครับ ทางลง ลุย เจอ เจ้าถิ่น ระยะประชิดเลยนะครับ สวย บ้านนี้สวยครับผ่านมาหลายทีแล้ว